มีคนถามพระพุทธเจ้าว่า ยาพิษคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงตอบได้ไพเราะมาก สิ่งที่เกินในชีวิตคือยาพิษ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจ ความมั่งคั่ง ความหิวโหย ความโลภ ความหยิ่งยโส ความเกลียดคร้าน หรือความทะเยอทะยาน ไม่ว่าจะรักหรือเกลียด มันก็เกินพิษแล้ว เวลาหูหนวก มันไม่ฟังใคร แต่ไม่ได้ตาบอด มันมองเห็นทุกคน พฤติกรรมของคนอื่นไม่ควรมีพลังมาก จนรบกวนความสงบของจิตใจได้ ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อนของบุคคล แต่เป็นความยิ่งใหญ่ของเขา ไม่เช่นนั้น ผู้ที่รู้จักวิธีที่จะอดทน ก็จะรู้ว่าจะพูดอย่างไร มีเพียงคนเดียวที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้า นั่นคือตัวคุณเอง คุณไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ คุณแค่เปลี่ยนตัวเองเท่านั้น สังคมไม่ได้รับอันตรายจากคนเลว แต่จากความเงียบของคนดี หินที่เคยไปวัดกลายเป็นเทพเจ้า มนุษย์ไปวัดมาตลอดชีวิต แต่ไม่สามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้ เมื่อปัญญาถูกบัง คนที่อธิบายก่อน คือคนที่รู้สึกแย่ ไม่จำเป็นต้องขว้างก้อนหินให้พัง แค่เปลี่ยนน้ำเสียง พูดก็พังได้หลายอย่าง ไม่ว่าคนจะใหญ่ขนาดไหน อย่าตามเขาไปอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า จงใช้สติปัญญาอยู่เสมอ